สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเจ้าชัยเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมครับผมจะใช้คำว่า วุฒิภาวะ นะครับไร้วุฒิภาวะ อะไรรู้ป่ะฮะ โอ้โห อ๋องเอ้ยน้องได้เป็นรองประธานรัฐสภาคนที่หนึ่ง จะไปโพสต์เบียร์ครับมาท่านผู้ชมครับนี่ความเหมาะสมอยู่ตรงไหนเนี่ยวุฒิภาวะเนี่ย เออแล้วเป็นรองประธานสภาเขาก็รู้อยู่ข้อกฎหมายว่าเป็นยังไงเนี่ยโพสต์เบียร์ครับจังหวัดพิษณุโลกแล้วเบียร์ครับนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับและอย่าลืมว่าตัวเองเนี่ยเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งด้วยถึงแม้ว่ารัฐบาลยังตั้งไม่ได้นะครับทีนี้ผมเห็นน้องๆออกมาครับท่านผู้ชมเห็นน้องๆออกมาเรียกร้องข้อนู้นข้อนี้ข้อนั้นข้อนี้ ตรวจสอบพรรคเพื่อไทยว่าเพื่อไทยนี่ไปจับมือกับเผด็จการอย่าลืม คำว่าวุฒิภาวะน้องต้องไปอ่านก่อนน้องต้องไปดูรายละเอียดทั้งหมดก่อนนะน้องนะ และน้องก็อย่าเพิ่งไปด่าเพื่อไทยทำน้องต้องไปหาข้อมูลกันเลย ว่าหนึ่งทำไมเพื่อไทยยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ สองทำไมก้าวไกลถึงตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะก้าวไกลเนี่ยขุดบ่อล่อดักตัวเองไว้หมด คืออะไร ไปย้อนดูคำพูดเพราะว่าตรงนี้ผมพูดไว้เยอะแล้ว ว่าก้าวไกลไปพูดไอ้นั่นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ไม่เอาสุดท้ายเวลาโหวตเนี่ยนะฮะเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงก็โหวตให้ทุกรอบสองรอบก็โหวตให้แต่ตัวเองตั้งไม่ได้เพราะตัวเองไปพูดไปหมดแล้วไง นี่เขาถึงเรียกว่าปลาหมอตายเพราะปากนะนี่เขาถึงว่าวุฒิภาวะไม่มีเข้าใจไหมครับทีนี้ พอมอบฉันทามติให้เพื่อไทยตั้ง เพื่อไทยเขาก็ไปจับมือคนโน้นคนนี้ตั้งแต่ตัวเองไปด่าเขาอย่างนี้นี่คือวุฒิภาวะไม่มีของก้าวไกลเข้าใจไหมครับและน้องๆที่มาไล่มาโคมคามโคมคามอยู่ตอนนี้อยากให้รู้ว่าหนึ่ง เพื่อไทยเนี่ย จับกับก้าวไกลมันตั้งไม่ได้ เพราะติดเงื่อนไขที่ก้าวไกลพูดเอาไว้ ทีนี้เพื่อไทยเนี่ยเขาปล่อยให้สุญญากาศที่เกิดขึ้นตรงนี้ไม่ได้ด้วยเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยเราไม่มีจะกินกันแล้วเนี่ยมันต้องรีบตั้งรัฐบาลต้องรีบแก้ ต้องรีบแก้ก่อนแก้เศรษฐกิจก่อน หลังจากเศรษฐกิจมันดีปุ๊บแล้วค่อยตั้งสสรขึ้นมาเพื่อแก้ รัฐธรรมนูญ ให้มันเป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกต้องไม่ใช่เป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการนะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ หัวอกเขาหัวอกเราอ่ะเขาเข้าใจหมดแหละว่าทำไมถึงตั้งไม่ได้ ถ้าไม่ตั้งปุ๊บจะรอนู่นรอนี่เนี่ยมันเกิดสุญญากาศนะฮะ การตลาดมันก็เดินไม่ได้และปากท้องมันสำคัญของคนเราเนี่ยนะครับมิฉะนั้นอย่าไปว่าเขาเลยน้องต้องตรวจสอบของก้าวไกลด้วยทำไมก้าวไกลถึงติดขัดเพราะอะไร นะครับเพื่อไทยทำไมต้องไปตั้งเนี่ยถ้าเราเอาเหตุและผลนะครับมาใส่กันเราจะเข้าใจว่ามันจะต้องเดินหน้านี่เขาเรียกว่าวุฒิภาวะนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับขอขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้เจ้าชายขอบคุณครับสวัสดีครับ